สวัสดีครับผม เด็กชาย เอ่อ ผมชื่อว่าโฟกนะครับ คือชื่อช่องชื่อว่าไอ้โฟกเบียวรถไฟและรถสิบล้อนะครับและ ช่วงนี้ผมรู้สึก ธรรมดา ใช่ชีวิตธรรมดามาก คือ ผมบอกอย่างนี้ก็ได้ เวลาผมทำคลิป TikTok เวลาได้เสียงตัวเองใช่ไหม นั่นแหละ จะมุดดินหนีอย่างเดียวเลยคือแบบเสียง เฮ้ยบอกไม่ถูกอ่ะ เสียงเสียงเสียงคือ อะไร ก็ เออมัน <coughs> อืม เว็บ อีกคลิปหนึ่งก็ บางคนก็คอมเมนต์ว่า ปอปอปายอยอยอยักษ์ ปอปายอยักษ์โออ่างครับ คือเขาคอมเมนต์แบบนี้แหละ คือ เขาไม่ไปทำอะไรเนี่ย แบบเขาไม่ไปทำอะไรเนี่ย คือแบบ โอ้ อันนี้คือสารภาพจริงๆเลยนะคือ แถม วันที่สิบสี่มกราคมก็ แดวูถูกรถถูก ถูกรถเครนทับ ถูกรถเครนทับแบบเนี้ยตึ้ง แบบเนี้ย คือแบบ เอ้ย คือแบบงงมากเลย เอ้ย แค่นี้แหละ บาย